เพราะผู้ที่มีฝันจะสามารถเปลี่ยนโลกได้ อีกหนึ่งซีรีส์ไทยที่ได้รับความสนใจจนทะยานขึ้นเทรนด์ X เป็นอันดับหนึ่งทันทีที่เปิดตัวอย่างเป็นทางการสำหรับบางกอกคณิกา เมื่อโสเภณีขอลุกขึ้นสู้ปลดแอกตนเองออกจากซ่องโลกีเพื่อกอบกู้ศักดิ์ศรีความเป็นคน ครั้งแรกกับบทบาทสุดเย้ายวนของอิงฟ้า วราหะรับบทเป็นกุหลาบโสเภณีสาวผู้มากด้วยความงาม และเต็มเปี่ยมไปด้วยความกล้าหาญจุดมุ่งหมายในชีวิตคืออยากเก็บเงินเพื่อเที่ยวรอบโลก ก้อย อรัชพรรับบทเป็นโบตันโสเภณีที่อยากเป็นผู้หญิงธรรมดาพร้อมชายที่ตัวเองรัก ชาร์เลท วาศิตารับบทเป็นเทียนหยด หญิงสาวพรหมจารีโสเภณีฝึกหัด สาวน้อยที่อยากเรียนหนังสือเหมือนเด็กธรรมดาทั่วไป พวกเธอจะทำสำเร็จหรือไม่มาร่วมเอาใจช่วยพวกเธอไปพร้อมกัน ออกอากาศทุกวันพุธและวันพฤหัสบดี เวลา 2 ทุ่มครึ่งทางช่องวัน 31 ดูเวอร์ชัน uncut ทางแอป oneD